เซต Hipster Bunny เป็นกระต่าย วันนี้นะครับผมเรามีเพชรอยู่ทั้งหมด สามร้อย เพชร วันนี้เราจะมาได้อะไรของดีๆกันบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะมาซื้อของในร้านค้าแห่งความมืด ซึ่งเราจะเอาให้คุ้มที่สุดนะทุกคน เออ เลื่อนลงมา ก็มีมีท่าเต้นเนาะ มีท่าเต้นตัวนี้ โอ้โหแรปเปอร์โจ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 อืม ก็ถือว่าดีเนาะ แต่ว่าถ้าผมกดสลับเนี่ย ผมจะคุ้มปะ ลองเสี่ยงดูปะ ลองดูลองดูลองดู กดสลับเป็นตัวผู้ชาย ปั๊บ โอ้ มีเสื้อตัวผู้ชายด้วยทุกคน อุ้ยตัวนี้เท่นะเนี่ย ก็คือเท่อยู่เนาะ เออ แล้วก็มีท่าเต้น แต่ว่าผมว่าของตัวผู้หญิงคุ้มกว่าเนาะ งั้นผมเอาของตัวผู้หญิงแล้วกัน ซื้อตัวผู้หญิงนี้ไปเลย ไปเลยร้อยห้าสิบห้าเพชร สุดยอดไปเลย อือหือ เซต Hipster Bunny เป็นกระต่ายน้อย แถมเรายัง โอ้ แถมเรายังสามารถซื้อท่าเต้นได้อีกนะทุกคน โอเค เราไปซื้อท่าเต้นกันดีกว่า โอเค แล้วก็สวมใส่ เหลือหกสิบแปดเพชรเนาะ เอามาเอ่อซื้อโกโรยอลดีกว่านะทุกคน เจ็ดสิบเพชร เออ เอาไปดู อ่า เพชรไม่พอ <laughs> งั้นเอาไปสัก เอ่อ หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอันทุกคน แล้วก็มันจะเหลือห้าเพชร เฮ้ย ซื้อได้กล่องนึง ซื้อกล่องนี้แล้วกัน โอเค เราเหลือเพชรหนึ่งเพชรนะทุกคน เหลือเพชรแค่เพชรเดียว แต่เราจะเอาตั๋วโกโรยอลของเราอะไอไอปืนเนี่ยเอาไปสุ่มดูนะทุกคน โอ้โห ขาดอีกขาดอีกใบเดียวอะทุกคน เราจะได้สิบใบว่ะ เสียดายว่ะ ปุ๊บ กล่องแรกฟาร์มาร์ เอ ดับเบิลยู ฟาร์มาร์แล้วก็ เอ้ย ฟาร์มา โอ้ย ถาวรทุกคนได้ถาวร โอ้ก็ถือว่าคุ้มนะ อึ๊บ โอ้โห ฟาร์มาร์อีกแล้ว ฟาร์มาร์ ฟาร์มาร์ ฟาร์มาร์อีกแล้ว อืม เอ ดับเบิลยู คือเอาถามว่าคุ้มไหมก็ ก็ ก็ ก็ได้ฟาร์มาร์เป็นเดือนอ่ะ มี มีของถาวรเต็มนะผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวละครใส่เสื้อกันดีกว่า เอาตัวผู้หญิง โอ้โห ไม่มีเลยทุกคนรหัสนี้ สุดยอดไปเลย นี่ นี่ โอ้โห เท่ระเบิดเถิดเทิงทุกคน นี่ อืม มีท่าโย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 ด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราใส่ skin อาวุธกันก่อนเนาะ อืม ฟาร์มาร์นี่ไงเราได้ถาวรอันหนึ่ง magazine ความแม่นยำ กับอันนี้หกวัน ใส่นี่ไปก่อนแล้วกัน sniper เหรอ โอเค แสดงในล็อบบี้ด้วย ไป เราไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน
First blood. Double kill. Triple kill. First blood. Double kill.
Blood. Double kill.